จะพาไปดูดวงจันทร์ ไป นี่นะ มางี้ เปิดแมป ตรงที่อยู่นี้ ตรงนี้เด้อ โอเค มาไว้บนบนนู่น โอเค แล้วก็ทำการระเบิด ปั๊บเข้ามา ไม่รู้ว่าเกมบั๊กหรืออะไร แต่จริงๆตรงนี้ไม่มืดนะ ไปเข้าไปดูดวงจันทร์กัน นี่คือดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์มากมายที่อยู่ในห้องมืด แบบไม่เปิดไฟ ไม่สงสัยหาอะไรทั้งนั้น ดวงจันทร์ อุ๊ยมีธงด้วย โอเค
ใครไปส่งของอะลูก